โอเคครับ สวัสดีครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ก็ให้มาต่อที่มาส่ง quest ที่เมืองโลโคโคนะ
มึงก็ว่ามึงอยากที่บ้าน ครับที่มา แล้วตอนกูขอหากูในหลักหัว
โอเค มาส่ง quest กับคุณเอเลนหรือเปล่า ไออาร์เลน เอ่อนักผจญภัย ขออนุญาตได้ไหม หรือว่าที่จริงแล้วอยากขอร้องให้ช่วยสำรวจช่องลมโลโคโคหน่อยนะ ที่นั่นดูภายนอกเหมือนเกิด ขึ้นโดยธรรมชาติ แต่ที่จริงแล้วเราพบว่าเหมือนโบราณสถานยุคโบราณ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้น ทรัพย์โบเอ้ยทรัพย์สมบัติในอดีตก็ต้องอยู่ที่นั่น อยากให้คุณช่วยไปหามันให้หน่อย จะได้หรือไม่ ฝากรบกวนด้วยนะ โอเคครับ ช่องลมนะ โอเค ไปกันเลย
มึงดูมึงขับสิเร็วเร็วเร็ว เร็วสิขี่มาเร็วเร็ว เร็วเร็วคนขี่มาแพ้ไอ้สัส
ที่มันต้องสู้นะ
อ้ายลงมาตายแล้ว
จากกิส
เชี่ยวหัวตะลิไปแล้วจ้า
อืม มี skill ด้วยนะ ดาวกิดากิสกรีเดอร์ ไม่ได้หินมา มีก้อนหินที่มีตราสัญลักษณ์ประทับไว้ ตกอยู่ที่พื้น ดูเหมือนว่าจะเป็นผนึกเก่าแก่โบราณ รอยแตกยังดูใหม่อยู่เลย ท่าทางเพิ่งแตกออกมาได้ไม่นานนะ ได้ตราสัญลักษณ์มาแล้ว โอเคนะ ผม จะบอก แนวคลิปหน่อยแล้วกันนะ คลิปที่ผมทำเนี่ย แนวอ่านเนื้อเรื่องนะ ผมจะอ่านเนื้อเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ ของเกม Iruna นะ จะเล่นไปเรื่อยๆนะ อาจจะบอกเทคนิคการเล่นเล็กๆน้อยๆนะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ เผื่อไม่รู้ ไปไปส่ง quest กันดีกว่า
ตายกูเลย
นี่ นี่มันตาประทับนี่นา คุณนักผจญภัยเปิดทำลายไปแล้วหรือ เอ๊ะ มันถูกเปิดอยู่แล้วตอนตกอยู่บนพื้น ค่อยยังชั่ว นี่เป็นตาที่ไว้ใช้ประทับเฉพาะมังกรเท่านั้นแหละ ถ้ามีสิ่งนี้แล้วก็ หมายความว่าช่องลมโคโลโคโคก็คือโบราณสถานของตระกูลของมังกรนั่นเอง แต่ว่าไม่เจอมังกรใช่ไหม อย่างนั้นเหรอ เป็นปริศนาจริง ใครเป็นคนประทับตาเพื่ออะไรกัน ยิ่งไปกว่านั้น มังกรที่ถูกปลดปล่อยตัวนั้น ได้ไปอยู่ที่ไหนแล้ว ยังไงก็ตาม ขอบคุณมากนะ อ๋อ ใช่แล้ว งั้นช่วยฝากไปบอกท่านรอง หัวหน้าคาราวานติดอาวุธให้ด้วยล่ะ ได้ไหม อาจจะมีมังกรที่ถูกปล่อยตัวออกมาจากช่องลมเพ่นพ่านอยู่ก็ได้ โปรดระวังตัวด้วย ขอความกรุณาด้วย โอเคครับคุณเอเลน เอ้ย อาเรน
สี่คนเนี่ย
โอเค เหมือนต้องไปหา หัวหน้ากองคาราวานติดอาวุธนะ คุณวานาหรือเปล่า ไปเลย โอเค ใช่ อย่างนั้นเหรอ เข้าใจแล้วล่ะ ต้องแจ้งผู้คนที่กำลังท่องเที่ยว และทหารให้ระวังเกี่ยวกับมังกร ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ อ่า จริงสิ ตอนนี้ว่างอยู่ใช่ไหม ถูกที่ไหว้วานมางานหนึ่งน่ะ ถ้าว่างอยู่ช่วยทำให้หน่อยได้หรือเปล่า โอเค ไม่มีปัญหา คุยกับคนที่เดียนะ เฮ้อ แย่จริงเชียว มีรายงานแจ้งเข้ามา ว่าที่ช่องลมโลโคโค ถ้ำที่ถูกลืม เหมืองโลโคโค เทือกเขาลอนฟา มีมอนสเตอร์เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมาก คุณนักผจญภัย ขอโทษนะที่ต้องรบกวนบ่อยครั้ง ช่วยกำจัดมอนสเตอร์ที่อาละวาดอยู่ในสี่สถานที่นี้ได้หน่อยได้ไหม โอเคครับ ไม่มีปัญหา โอเค ตัวแรกก็คงเป็น เนี่ย กอบลินไรเดอร์นะ มาดิ เจอกันหน่อย โป๊ะโอ้โอเค ตอนนี้ก็ครบแล้วนะ โอเค ตัวที่สองน่าจะเป็นแจ็คน็อปนะ โอเค ตัวต่อไปก็เป็นชิโร่นะ ชิโร่ โอเค ถ้าครบแล้วแนะนำให้วาร์ปไปเลยนะ วาร์ปไปที่โลโคโคนะ โอเค นี่คือทหารศิลาแกมมานะ เนี่ย มีตัว มีตัวไหม มีตัวมาแจก นี่คือทหารศิลาแกมมานะ โอเค ครบแล้ว น่าจะต้องกลับไปที่ไบรูนะครับ วาร์ปกลับไปที่ไบรูเลยนะ ครับ ทีนี้ก็ต้องมาส่ง quest กับ ทิเรียนะ คุณทิเรียคนสวย คุณผู้ชมภัย เธอเป็นตัวอะไรกันแน่ กำจัด monster มากขนาดนี้ โดยใช้เวลาเพียงแค่สั้นๆ แต่ก็ขอบคุณนะ ถ้าลองตรวจสอบสิ่งนี้อาจจะรู้สาเหตุการเพิ่มจำนวนของ monster ก็ได้ ส่วนของตอบแทนไม่รู้ว่าเธอจะสนใจไหมนะ เป็นหนังสือที่ บันทึก เรื่องเล่าจากสมัยโบราณเอาไว้ ถ้าเธอไม่สนใจก็ยกให้คนอื่นได้นะ ได้รับคัมภีร์โบราณ อืม โอเคนะ ผมก็ขอจบ quest ให้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปต่อให้นะครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย